สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้มาร่วมงานที่ต่ออวอร์ดไทยแลนด์ครับผมวันนี้เนี่ยมาเชียร์โคนัทวัตรครับใช่ครับมาเชียร์น้องโฟนครับผมครับผมมากันหลายคนเลยไม่ได้มากแค่สองคนวันนี้อู๋วันนี้มาเยอะมากวันนี้ยกค่ายกันมาเลยครับลูกมาด้วยใช่ครับวยใลูกมาแต่สิทธิ์พูดเลยครับหรือว่ากก็ยหัวแล้วก็ไม่ล้มไ้มไม่ล้มไม่ล้มนะครับพวกเรา ยังบ้างเล่นติ๊กต็กันต่างขนาดะยังไงพราะเป็นคเทนต์หลักเลไหมเดี๋ยวคือจริงๆอ่ะเราอ่ะเล่นติ๊กต็อกเป็นช่วงๆแต่เล่นบ่อยอ่ะเล่นบ่อยแน่นอนคือเราอ่ะเข้าไปใช้ชีวิตในติ๊กต็อกเยอะแต่ว่าเราไม่ค่อยลงคลิปตัวเองเข้าไปส่องเขาเราไปเสพเราไปเสพเขาไปส่องอย่างอื่นแต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นติ๊กต็อกกันอย่างฟูดทามฟูดทามฟูดทามได้เลยได้เลยมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆที่แบ็จะเสิร์ฟให้กับแฟนคลับอะไรอมีไหมมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆที่จะเสิร์ฟฟให้กัับบแนคลม เดี๋ยวต้องไปรอดูครับแต่ว่าราับรองว่าเราจะเป็นเราจะเป็นหัวแถวเราจะไม่เหมือนใครแน,น่นอนหัวแถวด้วยเราหัวแถวเราต้องทำเทรนใหม่เสมอโอเคได้ครอะยังมามาวพังทุกอย่ของ TikTok น่าผจุบันเลยครับโซเชียลมันดียพลังอะไรกันครับคือแบบว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกได้ <c oughs> ว่าแบบว่าเข้าถึงคนหมู่มากมันเป็นแมสมากๆครับคือเดี๋ยวนี้แบบว่าใครที่ต้องการจะโปรโมทหรือว่าจะ จะแบบว่าขายของในสินค้าช่องทางไหนก็นตามทุกคนก็ต้องคิดถึง TikTok กก่อ,อนครับาครับผมก็อย่างที่รู้กัน TikTok ตอนนี้เป็นแพลตฟอร์มเบอร์ต้นๆก็อย่างที่รู้วัดงานวันนี้นี่ใหญ่มากนะมีมีคนมาร่วมงานเยอะมากมี TikTok e เหลายๆคนมาเยอะมาก<ช>แล้วก็อย่างที่พี่จูบอกว่าทุกวันนี้ก็ใน TikTok ก็มีคอนเทนต์หลายๆอย่างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรีวิวขายของทำท,ทุกอย่างใน t i k t o k มีให้ดูหมดครับครับผม ขอบคุณนิกตอบมาครับที่แบบว่าเปิดการมองเห็นให้จูเนียร์กับมาร์คครับผมครับครับครับคือมีคืออันเนี้ยจริงๆอ่ะลูกอ่ะเขารับได้อยู่แล้วถ้าเขาจะมีเพื่อนไม่เป็นไรถ้าเขาจะถามโม่เขาเคยเขาเคยเขาเคยพูดไว้เขาเคยพูดไว้ว่า ถ้าเขาจะไม่มีเพื่อนแต่ไม่เป็นไรแต่เขาต้องมีพ่อเขาบอกแค่มีนายกับดาก็พบอใช่ครับลูกลูกกันดันอยูดีเด่นลูกกันดันอยูดีเด่นทุกปีครับเรแต่ว่าไม่เป็นไรมีพ่อบอใช่ครับมีเพื่อนก็ดีใอ้เขาได้มีเพื่อนบ้างก็ดีแล้วมีพี่ดีไหมชอบนีันนี้สำพัดอยู่นะครับแล้วมีพี่ดีไหมครับดี เออดียังไงครับอยากรู้เนี่ยเป็นของผมเขาอยู่ตรงนี้ได้ไหมล่ะไม่ดดียังไงก็เออเรามีพาร์ทเนอร์ที่ดีครับผมก็ดีทุกอย่างในชีวิตของเราดีจังเลยยกเว้นที่คุณไปสิงคโปร์อ๋อผมโดนคดีเยอะครับช่วงนี้ช่วงสิงคโปร์ไม่ไหวเลยปลื้มใจครับรู้สึกดีใจมากครับเราตอนนก็ถึแค่สามใช่จริงเราก็มีแค่3คนเป็นครอบครัวเล็กๆของเราครับ โมปีหน้าหรอโอ้ยจริงๆอ่ะทุกวันนี้เขาก็สามารถยืนได้ด้วยตัวของเขาเองเขาก็เป็นที่นิยมแล้วก็แบบว่าได้รับความชื่นชอบความรักจากคุณยายเจ๊ๆมากมายครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่าเอ็นดูรักและเอ็นดูจัโม่นะครับก็ปีหน้าเขาก็จะไปเดบิวต์ฮอลลีวูดแล้วครับอยากครับอยากอยากโมเขาเห็นแดกกแดาเป็นนักแสดงเขาเลยแบบว่าอยากเป็นนักแสดง บอกว่าเราอ่ะต้องแบบว่าเวลาที่เราทํางานกับลูกค้า<ๆ>เราต้องศึกษาโปรดักต์ของลูกค้าอย่างถี่ถ<ๆ>้วนถ้าสมมติจะไปออกงานอีวงอีเวนต์ ong, อะไรอะ่ะเราควรให้เกียรติเขาให้เกียรติคนเ<ๆ>ชิญพี่พี่สัง่งขายเชิญพี่พ,พก้าสั่งขายก่อนเลยเลยครับนี่เราสอนมารยาให้น้องาให้ก่อนด้วยใช่ <anecdote. S 1> ครับอว่าจะไปงกได้เครับทีสม้วครับซีรีส์ครับผม ใช่ครับ My Romance Scammer คราวนี้คิวเจ็คิวที่เจ็ดครับคิวที่เจ็ดครับก็สนุกนะถ่ายทำ่ายทั้คือถ่ายทำอ่ะโซฟานะครับจนถึงตอนเนี้ยตั้งแต่คิวหนึ่งคิวเจ็ดเนี่ยราบลื่นมากราบลื่นเกินไปลื่นเกินไปสุดว่ามันแบบว่าพอทำงานกับเอออารอนิวมาหลายๆเรื่องครับมันมันเข้ามือกันทั้งทั้งตัวจูตัวมาร์กเอง หรือตัวองค์กับปูนที่เราเคยทัร่วมกับพี่นิวเร,เรียบร้อยแล้วเหมือนกันพอมันแบบมาเจอกันในเรื่องนี้นะมันมันซิงก์กันแล้วมันเข้าขากันมันรู้ว่าจะต้องเอาจังหวะอะไรมันก็เลยแบบทํางานแบบง่ายมากไม่มีอุปสรรคเลยงงมากพี่นิวเจ๋งเหรอครับวางใจได้เลยใช่ไหมพี่นิวเจ๋งเหรอครับวางใจได้ครับแต่ว่าที่นี่ก็มีความแบบมันหลอกกันหอให้รักอะไรกันนะครับถูกใช่ครับใช่ครับมันแบบว่า,ราเราต้องไปทำบ้านอะไรยังไงเพื่อความเลยครับกันปะคุณคุณต้องมาหลอกผมคุณทำบ้านอะไรบ้าง เราคุณไปทำกันบ้านอะไรบ้างครับรคือก็จริงๆแล้วคือไม่ได้ทำกันบ้านอะไรเยอะเพิ่มอย่างเดียวเลยคือเขาพี่หนุ่มเขาจะให้โจทย์มาว่าเขาอยากได้แบบเขาอยากได้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าก็แค่เพิ่มความจเจริญเข้าไปนิดนึงครับให้มันดูแบบว่าไม่ไม่กระจอกมากไม่ใช่โจทย์กระจอกไม่ใช่โจทย์กระจอกมากยเลครับนะจริงก็ก็ได้อยู่พอสมควร จริงๆพี่ี่ดิวเขาก็มีให้ผมไปทำกับบ้านสนใจนีก่อนพี่ดิวเขามีให้ผมไปทำกับบ้านเขามีซีรีส์ที่ให้ผมไปดูมาเหมือนกันให้แบบว่าเออคแรคเตอร์ของตัวละครเนี่ยจะประมาณนี้แล้วก็ให้เรามาปรับใช้กับตัวเองครับผมกับฝากให้ติดตามก่อนครับก็ฝาก My Romance Scammer ด้วยครับเร็วๆนี้ก็จะได้ติดตามได้รับชมกันแล้วนะครับแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งครับมหากรรมสิ้นปีของเราทางีวี สตา์ลิปปิกครับก็ตอนนี้บัดซอฟอ์ไปแล้วแต่ว่าสามารถซื้อได้ซื้อไลฟ์ซีรีมีิงได้ครับผมทางไทยดีเกนเมเจอร์ที่เดิมฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ